สุดณตอนนี้คืออะไรหากินอยู่กับพ่อผม มาล้างสมองตาชาญ ล้างสมองตาชาญกล่อมเกลาแกเดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะพวกมึงก็จะทำเลวให้ดู จะทำเลวกับตาแก่ๆคนหนึ่งแล้วเอาภาพแกมาประจาน พวกมึงอ่ะพวกมึงนี่สารเลวมึงเลวมึงเลว มึงเลวเช่นดีเลยจริงๆนี่ไม่มีอะไรมาล้างสมองตาชาญซึ่งแกอายุ60กว่าแล้วให้แกมาทำอย่างนั้นอย่างนี้นี่คำสั่งโทรคุยไลน์กลุ่มกันโทรคุยไลน์กันสั่งให้พ่อต้องมาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ผมถามหน่อย นี่พวกมึงสารเลว นี่จริงๆ ถึงทุกวันนี้คืออะไร จากที่ตาคนหนึ่งเคยเลี้ยงวัวจากที่ตาคนหนึ่งเคยสีข้าว จากตาคนหนึ่งเคยทำกิจกรรมเป็น คุณตาเป็นมัคคทายกทุกวันนี้ทำให้แกอะไร แกทิ้งทุกอย่าง แล้วผมถามหน่อยเถอะว่าคนที่เขาทำคนที่เขา ล้างสมองตาน่ะ พวกคุณยังมีจิตใต้สำนึกว่าทำให้ผู้ชายคนหนึ่งทำให้ตาแก่ๆคนหนึ่งแกเป็นอย่างนี้ผมไม่เคยโทษพ่อเลยนะเพราะผมรู้ว่า คือถ้าพ่อเข้ามาเล่นโลกออนไลน์พ่อต้องเจอคนสารเลวแบบนี้ ถึงวันเนี้ยผมเห็นเลยว่าพ่อเนี่ยไลฟ์สดน่ะปกติแกไลฟ์สดแกนั่งคุยหรือไลฟ์สดแล้วเข้ามาก็ถ้าถ่ายขอถ่ายแม่หน่อยนะขอถ่ายน้าตายนะอย่างนั้นอย่างเงี้ยแกก็จะถ่าย แต่วันเนี้ย นี่คืออะไร นี่คือการประจาน นะครับนี่คือการประจาน FC ของพวกคุณน่ะต้องการประจาน ไอคนที่เสี้ยมตาชาญน่ะต้องการประจาน อยากจะให้เขาพูดอะไรออกมาให้สังคมรู้แล้วให้มันเกิดกระแสขึ้นมา ให้มันเกิดกระแสขึ้นมากับครอบครัวผมนี่แหละ ก็เลยให้ตาเนี่ยไลฟ์สด ให้ตาชาญ <laughs> ไลฟ์สดแล้วก็เอาโทรศัพท์ยัดโทรศัพท์ให้ทุกคนก็เห็นเขาได้ยินกันทั่วโลกไปเลย มันก็มีอยู่แค่นั้น